รีวิวการเรียนมหาลัยแบบไม่ต้องเข้าเรียน และนี่คือ Project Ascend วันที่ ยี่สิบสอง ครับ คือวันนี้ผมไปสอบไล่มาเลยว่าจะเอามาเล่าให้ฟังอย่างแรกเลยครับ คือผมเรียนรามเนาะซึ่งเป็นมหาลัยเปิด แปลว่าเขาไม่ได้บังคับเราให้เข้าเรียนครับแต่ว่าเกรดเนี่ยจะวัดจากคะแนนสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าในเทอมหนึ่งสมมุติผมเรียน เจ็ด ตัว ผมจะไปมอหลักๆ แค่วันที่สอบ ซึ่งสำหรับผมมัน time efficient มากๆ แล้วก็แอบบอกว่าไม่บังคับใส่ชุดนักศึกษาด้วย ผมว่าเรียนแบบนี้มันเหมาะมากสำหรับคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแบบผมครับยังไงก็ตามมันไม่ได้ง่ายนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันง่าย เราต้องวางแผนชีวิตได้ดีมากๆเหมือนกันเพราะว่ามันจะไม่มีใครมาตามอะไรเราทั้งนั้นสำหรับผมข้อดีหลักๆนะคือ หนึ่ง ผมได้เวลาคืนครับผมไม่ต้องไปนั่งเรียนในห้องผมสามารถที่จะเอาเวลานั้นไปเรียน skill ที่ผมต้องใช้จริงๆ แล้ววิ่งตามเป้าหมายได้ในขณะที่ผมไม่ต้อง drop out ออกจากระบบ สอง คือค่าเทอมไม่แพงครับแล้วก็ข้อที่ สาม คือทุกคนได้ฝึกวินัยครับเพราะถ้าไม่มีก็คือไม่จบ ทีนี้ถามว่ามันเหมาะกับใคร ผมว่ามันเหมาะกับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆ และรู้แล้วว่าเส้นทางที่จะเดินมันเป็นยังไงและรู้วิธีไปถึงเป้าหมายแล้ว แต่ว่าเอาจริงๆมันก็คงไม่เหมาะกับทุกวิชาชีพถูกไหมทีนี้ใครที่รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับเราและกำลังลังเลแบบที่ผมเคยเป็นผมอยากจะบอกอย่างนึงครับผมอยากให้ทุกคนรับฟังตัวเองหน่อยเว้ยบางทีเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำตามค่านิยม ถ้าเรารู้แล้วว่าทางเนี้ยมันดีที่สุดสำหรับเราและเราวางแผนมาดีแล้วแล้วเอาตรงๆ ถ้าใครจะไม่ยอมรับหรืออะไรก็ตามช่างเขาครับนี่ชีวิตเรา ถ้าสิ่งที่เราทำมันตรงกับเป้าหมายเราแค่นั้นก็โอเคแล้วครับอย่าทำให้ตัวเองตอนอายุ เจ็ดสิบ มองกลับมาแล้วต้องมานั่งเสียดายครับ